กันต่อน้องไบร์ทพาไปดูคลิปอะไร
พาไปดูคลิป ตัวอะไรเทียมเกวียนค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นเกวียนเนี่ยก็จะใช้วัวหรือไม่ก็ใช้ควายใช่ไหมคะ แต่ว่าในคลิปนี้เป็นสัตว์ชนิดอะไรลองไปดูภาพค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือสุนัขค่ะ เจ้าสุนัขตัวนี้กำลัง เทียมเกวียนอยู่นะคะ
อ๋อไม่บังคับ
อ้าวไม่ใช่ ถูกละสคริปต์เขียนมาผิดค่ะคุณผู้ชมเป็นเป็นสุนัขที่อยู่บนเกวียนซึ่งเทียมด้วยลา
บังคับลา บังคับลาเทียมเกวียน
ให้เดินไปในทะเลทรายนะคะ คือปกติก็ต้องเป็นคน
มันบังคับหรือว่าลามเดินของมันเองเนี่ย ฮะ
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของหายไปไหนนะคะ เจ้าสุนัขก็เลยทำหน้าที่นี้แทน
อันนี้ก็แปลว่าคนที่ผ่านไปเห็นก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ใช่ไหม่
ใช ไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เกิดขึ้นที่ไหน
استعرف بيك استعرف بيك، ربي يعاونك.
ก็มีสัมภาระอื่นๆอยู่บนเกวียนด้วยนะคะ แล้วเจ้าตูบก็ทำหน้าที่บังคับ
คือประเด็นก็คือคนไปไหนเพราะมันเป็นทะเลทรายมองไปก็ไม่เห็นอย่างอะไรเลยเนี่ยน้องไบรท์
อืม เวิ้งว้าง แล้วก็เดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ อ่า มีหลบรถด้วย
ตูบเขาเรียกว่าตูบบังคับเกวียน
ค่ะ
ตูบบังคับเกวียนนะครับ อ่า